สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึง แก่นธรรมคำสอนของพระครูสังฆรักษ์อนุรักษ์สติโกนะครับ เป็นเรื่องการมองโลกมองชีวิตตามความเป็นจริง ก็น่าสนใจมากครับเรื่องนี้คือข้อมูลที่เรามีเนี่ย มันจะเจาะลึกไปที่ต้นตอความทุกข์เลย แล้วก็พูดถึงความเห็นที่ถูกต้องหรือสัมมาทิฏฐิ แล้วก็มีจุดหนึ่งที่ผมว่าน่าทึ่งมากคือมุมมองของพระโพธิสัตว์นะครับ ที่มองว่าคนอื่นกับตัวเองเนี่ยไม่ต่างกันเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็เชื่อมโยงไปถึงการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันของเราด้วยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องสมาธิกับเรื่องของความเมตตา
ครับผม เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ อยากจะสำรวจดูว่าการเข้าใจธรรมชาติจริง ๆ ของความทุกข์เนี่ยแล้วก็การเห็นว่าจริง ๆ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ต่างกัน มันจะนำทางเราไปสู่ชีวิตที่แบบว่า มีเมตตามากขึ้น แล้วก็อยากจะช่วยเหลือคนอื่นมากขึ้นได้ยังไง อันนี้เรามาลองหาคำตอบกันนะครับ ประเด็นแรกเลยที่ในธรรมบรรยายท่านชี้ไว้ชัดเจนมาก แล้วก็เหมือนเป็นหัวใจหลักเลยก็คือตัณหาครับ ความอยากความทะยานอยากนี่แหละ
อือหือ
ที่เป็น รากเหง้าของความทุกข์ทั้งหมดเลย ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหน ข้อนี้ก็ยังเป็นจริงเสมอเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันคือสัจธรรมพื้นฐานจริง ๆ นะคะ แล้วการที่เราจะมองเห็นเจ้าตัณหาเนี่ย อย่างที่มันเป็นจริง ๆ ได้นะจำเป็นต้องอาศัย สัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ
ค่ะ คือปัญญาเห็นชอบ หรือความเข้าใจที่ถูกต้องตรงตามจริง ไม่ใช่แบบที่ถูกบิดเบือนด้วย อคติหรือความลำเอียงต่างๆ ในใจเรานะคะ ในแหล่งข้อมูลเขาก็ชี้ไว้นะคะว่า ยิ่งเราศึกษาเข้าใจธรรมะมากขึ้นเท่าไหร่ ไอ้กำแพงอคติในใจเรามันก็จะยิ่งน้อยลงน้อยลง
อ๋อ ครับครับ
ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ อย่างที่มันเป็นจริง ๆ ได้มากขึ้นค่ะ
ถ้าอย่างนั้นสัมมาทิฏฐิ คือการเห็นตามจริง ไม่มีอคติ แล้วมุมมองของคนทั่วไปล่ะครับ ที่ยังแบบว่ายังเต็มไปด้วยอคติหรือกิเลสยังโลภโกรธหลงอะไรพวกเนี้ย มันต่างจากมุมมองในอุดมคติ หรือมุมมองของท่านผู้รู้ อย่างพระโพธิสัตว์นี่ยังไงบ้างครับ มันตรงข้ามกันเลยหรือเปล่า
เรียกว่าต่างกันเยอะเลยค่ะ ในคำสอนระบุไว้ชัดนะคะว่า บุคคลโดยทั่วไปมักคิดถึงตนเองมากกว่าผู้อื่น เพราะอำนาจของกิเลส
อืม ครับ
กิเลสพวกนี้แหละค่ะ ที่มันบดบังทำให้เรามองเห็นแต่ตัวเอง มองแต่ความต้องการของตัวเองเป็นศูนย์กลาง ก็เลยกลายเป็นความเห็นแก่ตัวไปโดยไม่รู้ตัว แต่ในทางกลับกันนะคะ พระบรมโพธิสัตว์ ผู้ที่ท่านมุ่งมั่นสร้างบารมีเพื่อพุทธภูมิเนี่ยค่ะ ท่านจะมีมุมมองที่กว้างกว่า ลึกซึ้งกว่านั้น
ครับ
ท่านจะคิดถึงผู้อื่นมากกว่าตนเอง แล้วที่สำคัญคือ ท่านไม่ได้มองว่ามันเป็นการเสียสละที่ต้องฝืนใจทำนะคะ
อ๋อ
แต่มันเกิดจากความเข้าใจลึกๆว่า การที่คิดถึงคนอื่นนั่นก็คือการคิดถึงตนเอง เพราะไม่ได้มีความรู้สึกแตกต่างกันเลย คือท่านมองเห็นว่าทุกคนล้วนเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดนะคะไอ้ความรู้สึกแบ่งเขาแบ่งเรามันเลยจางลงไปมาก
โอ้ตรงนี้เป็นจุดที่น่าทึ่งมากเลยครับ แนวคิดที่ว่าการทำเพื่อผู้อื่นก็คือการทำเพื่อตัวเราเอง คือมันพลิกความเข้าใจเรื่องการทำความดีไปเลยนะ ปกติเราจะคิดว่าทำเพื่อคนอื่นคือให้ คือเสียสละ
ใช่ค่ะ
แต่นี่คือมองเป็นเรื่องเดียวกันเลย
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือหัวใจสำคัญของยอดนักสร้างบารมีและพระบรมโพธิสัตว์ทั้งหลาย อย่างที่ในแหล่งข้อมูลระบุไว้นะคะ ซึ่งแนวคิดนี้ก็สอดคล้องกับคำสอนของครูบาอาจารย์อย่างหลวงพ่อธรรมชโยที่มีการอ้างถึงด้วยว่าเป้าหมายสูงสุดของชีวิตมนุษย์เนี่ยไม่ใช่แค่หาความสุขผิวเผินนะ
ครับ
แต่คือการทำพระนิพพานให้แจ้ง ซึ่งอันเนี้ยต้องอาศัยการแสวงบุญแล้วก็สร้างบารมีอย่างเข้มข้นเลย การปลูกฝังวิสัยทัศน์หรือหัวใจพระโพธิสัตว์แบบนี้ลงในใจเรา ก็เลยเป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ ในการเดินทางนี้ค่ะ
แล้วการจะพัฒนาใจให้ไปถึงจุดนั้นได้ จุดที่มองเห็นความไม่แตกต่าง หรือมีหัวใจแบบพระโพธิสัตว์ได้เนี่ยครับ มันมีวิธีปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมไหมครับ ในแหล่งข้อมูลเขาได้ชี้แนะไว้ยังไงบ้าง
มีค่ะ มีการกล่าวถึงสมาธิค่ะ ว่าเป็นเครื่องมือสำคัญเลยนะ ที่พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงใช้ในการค้นพบความจริง
ครับ
สมาธิ แล้วก็เป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์รุ่นหลังๆ อย่างหลวงพ่อธรรมชโย หรือโดยเฉพาะหลวงปู่สดวัดปากน้ำภาษีเจริญ พระมงคลเทพมุนีนะคะ ท่านก็เน้นย้ำมากๆว่าเป็นหนทางที่จะทำให้เกิดการรู้แจ้ง
อ๋อครับ
เห็นจริง เข้าถึงสภาวะธรรมภายในหรือที่เราเรียกว่าธรรมะ ที่มันเป็นสากลนะคะ ในแหล่งข้อมูลนะคะ มีการเล่าเรื่องราวของหลวงปู่วัดปากน้ำที่น่าสนใจมากเลยอะค่ะ คือท่านเริ่มต้นจากการบวชเรียน ปฏิบัติในสายเถรวาท
ครับ
ออกธุดงค์แสวงหาหนทางพ้นทุกข์อย่างจริงจังเลย จนในที่สุดท่านก็ได้ค้นพบ แล้วก็เข้าถึงพระธรรมกาย
อือหือ
ด้วยการทำสมาธิแบบเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยนะคะ ที่วัดโบสถ์บนบางคูเวียง
ครับผม
สิ่งที่น่าสังเกตมาก ๆ คือ หลังจากที่ท่านเข้าถึงธรรมแล้วเนี่ย สิ่งที่มันปรากฏชัดเจนในใจท่านเลยก็คือ หัวใจโพธิสัตว์
อ๋อครับ
คือความเมตตา ความปรารถนาอย่างแรงกล้าเลยที่จะแบ่งปันความสุข ความรู้แจ้งนี้ให้กับคนอื่น ๆ อยากสอนอยากบอกต่อ
เข้าใจเลยครับ
จนทำให้วัดปากน้ำตอนนั้น จากที่เคยเกือบจะร้างนะคะ กลายเป็นศูนย์กลางการปฏิบัติธรรมที่เจริญรุ่งเรืองมาก มีคนหลั่งไหลไปศึกษาเยอะแยะเลยค่ะ
แสดงว่าการเข้าถึงธรรมภายในด้วยสมาธิเนี่ย มันส่งผลโดยตรงเลยต่อการเกิดจิตเมตตาที่อยากจะช่วยเหลือผู้อื่น
ใช่เลยค่ะ แล้วประเด็นที่แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็นได้น่าสนใจมากๆก็คือ ไม่ว่าจะเป็นผู้ปฏิบัติในแนวทางไหนก็ตามนะคะ จะเป็นเถรวาทที่อาจจะเน้นการหลุดพ้นส่วนตน หรือเป็นมหายานที่พูดถึงพระโพธิสัตว์อย่างชัดเจน
ครับ
แต่ถ้าได้ฝึกฝนตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างถูกต้องจนเข้าถึงสภาวะธรรมภายในแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือ จะเกิดจิตเมตตาเหมือนกัน
อ๋อ
จะมีความเข้าใจในความทุกข์ของคนอื่น แล้วก็ปรารถนาจะช่วยเหลือเหมือนกันหมดเลย เพราะแก่นแท้ของมันคือพุทธภาวะหรือพุทธญาณนะคะ
ครับครับ
ซึ่งมันเป็นปัญญาและความกรุณาที่เป็นสากล ไม่ได้ถูกจำกัดด้วยรูปแบบหรือนิกายภายนอกเลยค่ะ
พอพูดถึงหัวใจพระโพธิสัตว์ที่เปี่ยมด้วยความเมตตา ก็ชัดเจนเลยนะครับว่า เมตตานี้เองที่เป็นคุณธรรมสำคัญมากๆ ในธรรมะบรรยายก็ย้ำเลยว่า นักสร้างบารมีต้องมีเมตตา
ถูกต้องค่ะ เมตตาก็คือความรัก ความปรารถนาดี อยากให้คนอื่นมีความสุข พ้นจากทุกข์ มันเป็นเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงใจเราเลยนะคะทำให้เกิดพลังที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็ในขณะเดียวกันก็อยากจะช่วยเหลือเกื้อกูลคนรอบข้าง สังคม โลกใบนี้ด้วย
ครับ
ทั้งทางโลกและทางธรรมเลยนะ เมตตานี่แหละค่ะ ที่เป็นอาวุธสำคัญในการต่อสู้กับกิเลสความเห็นแก่ตัวในใจเรา อย่างการทำบุญให้ทาน การช่วยเหลือต่างๆ ที่เราเห็น อย่างในแหล่งข้อมูลเขาก็ยกตัวอย่างการทอดกฐิน 30,000 วัดนะคะ
ครับ ที่มีการพูดถึง
ใช่ค่ะ ก็ล้วนมีรากฐานมาจากใจที่เปิดกว้าง แล้วก็เปี่ยมด้วยเมตตานี่เอง อย่างที่เขาบอกว่าไม่ใช่เพราะรวย แต่เพราะความเมตตาในใจเรามันมาก
โอ้โห ชัดเจนครับ
มันเป็นเรื่องของใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องวัตถุค่ะ
ฟังดูดีมากเลยนะครับที่ว่าผู้มีเมตตาจะมีความสุข อย่างที่บอกว่าผู้มีเมตตาย่อมหลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข
ค่ะ
แล้วก็ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักเสมอ อันนี้เห็นด้วยเลย แต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยเวลาเราเจอเรื่องกระทบใจ ความโกรธ ความขุ่นเคืองมันเกิดขึ้นง่ายมากเลยนะครับ
จริงค่ะ
การจะเปลี่ยนปุ๊บมาเป็นเมตตาได้ทันทีมันดูยากเหมือนกัน การฝึกฝนตรงนี้เพื่อให้เกิดผลได้จริงมันต้องอาศัยอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ที่จะแบบปุ๊บปั๊บเปลี่ยนความรู้สึกได้ทันที แต่การฝึกฝนมันคือการค่อยๆ สร้างเหตุปัจจัยค่ะ
ค่อยๆ สร้างเหตุ
ใช่ค่ะ เริ่มจากการพิจารณาให้เห็นโทษของความโกรธก่อน ว่ามันเผาลนใจเราเองนะ มันทำให้เราไม่มีความสุขเลย ในขณะที่เมตตาเนี่ยมันทำให้ใจเราสงบเย็น การระลึกถึงคำสอนบ่อยๆ การฝึกสมาธิให้ใจเรามีกำลัง มีความสงบเป็นพื้นฐาน
อ๋อ สมาธิก็ช่วยตรงนี้ด้วย
ช่วยมากๆค่ะ มันจะทำให้เรามีสติรู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็สามารถเลือกได้ที่จะไม่ไหลไปตามความโกรธ แต่พยายามเจริญเมตตาแทน อาจจะเริ่มจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก่อนก็ได้ค่ะ การให้อภัยในเรื่องที่ไม่หนักหนาสาหัสมาก แล้วก็ค่อยๆ ขยายขอบเขตของเมตตาออกไปเรื่อยๆ
ครับผม
มันเป็นการฝึกฝนที่ต้องทำซ้ำๆอย่างต่อเนื่องค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือต้องอาศัยทั้งปัญญาในการพิจารณาเห็นโทษ เห็นคุณ แล้วก็กำลังของสมาธิด้วยในการควบคุมใจ
ใช่ค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้มันก็วนกลับมาที่แนวคิดหลักที่ธรรมบรรยายย้ำไว้เลยคือ ความไม่แตกต่างกันของสรรพสัตว์ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ การตระหนักรู้ว่าโดยพื้นฐานแล้วทุกคนมีความปรารถนาเหมือนกัน คืออยากมีความสุข อยากปลอดภัย ไม่อยากมีความทุกข์
ครับ
พอเราเข้าใจจุดนี้อย่างลึกซึ้งจริง ๆ นะคะ มันจะทำลายกำแพงของความรู้สึกแบ่งแยกเขาเราลงได้เยอะเลย
อืม
ความเห็นแก่ตัวมันจะลดน้อยลง เพราะเรารู้สึกเชื่อมโยงกับคนอื่นมากขึ้น เห็นอกเห็นใจได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วพอความรู้สึกเชื่อมโยงนี้มันชัดเจนขึ้น การกระทำที่ออกมา มันก็จะเป็นไปในทางสร้างสรรค์มากขึ้น
ครับ
การช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ การให้อภัย การพูดจาดีๆ การส่งยิ้มให้กัน มันไม่ใช่แค่เรื่องมารยาททางสังคมนะคะ แต่มันคือการแสดงออกของความเข้าใจในความเชื่อมโยงอันนี้ เป็นการที่เรามาร่วมกันสร้างโลก สร้างสังคมที่เราอยากเห็นขึ้นมา
ไม่ใช่แค่รอ
ไม่ใช่แค่รอคอยหรือหวังลมๆแล้งๆค่ะ พลังมันอยู่ที่การกระทำของเราแต่ละคนนี่แหละค่ะ เริ่มต้นที่ใจเราแล้วก็การกระทำเล็กๆ ในแต่ละวันเลย
ชัดเจนมากครับ ดังนั้นถ้าจะให้สรุปแนวทางการฝึกตนที่หลวงพ่อธรรมชโยท่านสอนไว้ ตามที่อ้างอิงในแหล่งข้อมูลนี้ ก็น่าจะรวบยอดได้เป็นสัก3แกนหลักๆ ได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ ก็คือ 1. ต้องฝึกใจให้ใหญ่
ใจให้ใหญ่
ค่ะ คือให้มีวิสัยทัศน์กว้างไกล คิดถึงส่วนรวม คิดช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ใช่หมกมุ่นอยู่แต่กับเรื่องของตัวเองอย่างเดียว 2. การจะทำใจให้ใหญ่ได้เนี่ย มันต้องอาศัยการพัฒนาความใสของใจด้วย
ความใส่ของใจ
ค่ะ คือต้องชำระล้างกิเลส ความขุ่นมัวในใจเราให้มันเบาบางลงไปก่อน ใจที่ใสสะอาดเท่านั้นนะคะ ถึงจะมีพื้นที่เพียงพอสำหรับความเมตตา แล้วก็ความเข้าใจผู้อื่นได้อย่างแท้จริง และ 3 ก็คือต้องทำความเข้าใจในความจริงของโลกและชีวิตให้ถ่องแท้
ครับ
ว่าท้ายที่สุดแล้วทุกชีวิตก็ต่างตกอยู่ในสภาวะเดียวกัน คือต้องการความสุข เกลียดความทุกข์เหมือนกันหมด การเห็นความจริงข้อนี้แหละค่ะ ที่จะทำให้เกิดความรู้สึกไม่แตกต่าง แล้วก็เป็นพื้นฐานสำคัญของใจที่ใหญ่และใสสะอาดค่ะ
โอ้ ชัดเจนมากครับ สรุปแล้วนะครับ จากที่เราได้คุยกันในวันนี้เนี่ย เนื้อหาธรรมบรรยายของพระครูสังฆรักษ์อนุรักษ์สติโก ก็ได้ให้ภาพรวมที่เชื่อมโยงกันดีมากๆเลย ตั้งแต่การชี้ให้เห็นว่าตัณหาคือต้นเหตุแห่งทุกข์ แล้วก็การต้องมีสัมมาทิฏฐิเพื่อมองเห็นความจริง ไปจนถึงการฝึกฝนจิตใจให้มีเมตตาธรรมแบบพระโพธิสัตว์ ที่เห็นความไม่แตกต่าง แล้วก็การปฏิบัติสมาธิเพื่อให้เกิดปัญญาและความสงบภายใน
ใช่ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้มันไม่ได้เป็นไปเพื่อความสุขส่วนตัวของเราเท่านั้น แต่ยังนำไปสู่ชีวิตที่ แบบว่า อุทิศตนเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลสรรพสัตว์ทั้งปวงด้วยนะครับ
ค่ะ มีประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ชวนให้ลองนำกลับไปคิดต่อนะคะ คือในเมื่อธรรมบรรยายนี้เน้นย้ำอย่างมากเลย ถึงความสำคัญของการเห็นความไม่แตกต่างระหว่างเรากับผู้อื่น ว่าเป็นหัวใจหลักเลย
ครับ
ลองพิจารณาดูนะคะว่า ในวันนี้หรือในสัปดาห์นี้ก็ได้ค่ะ มีการกระทำอะไรบ้างไหม แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆก็ตาม ที่เราสามารถริเริ่มทำได้จากใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาและความเข้าใจในความเชื่อมโยงนี้จริง ๆ ไม่ใช่ทำตามหน้าที่หรือทำไปตามความเคยชินนะคะ แต่ทำจากความเข้าใจจริง ๆ
อือฮึ
การกระทำเล็กๆ ที่เกิดจากความเข้าใจแบบนี้ อาจจะส่งผลกระทบเชิงบวกที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคาดคิดก็ได้นะคะ ทั้งต่อใจเราเองแล้วก็ต่อคนรอบข้างด้วยค่ะ
เป็นคำถามชวนคิดที่ดีมากๆเลยครับสำหรับการเจาะลึกเนื้อหากันในวันนี้ ก็คงต้องหมดเวลาลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ